notebook ตัวนี้ก็คือ อ้าวอันนี้มันอยู่ข้างหน้ามัน <laughs> นี่ เจ้า VivoBook 14 นิ้วนี่เองนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ dclubfoto notebook ตัวนี้นะครับ ที่ตัวที่ใช้เป็นประจำคือตัวนี้ เห็นไหม อันนี้เป็น notebook 15 นิ้วนะครับ เป็น notebook เขาเรียกว่าทรง gaming ซึ่งตัวนี้มันจะมีการ์ดจอที่ค่อนข้างแรงนะครับ ยุคปัจจุบันเนี่ย คนจะใช้ notebook ที่พกพาสะดวกง่ายนะครับ ไม่จำเป็นต้องมี ฟังก์ชันที่แบบต้องเล่นเกมหวือหวาก็ได้นะครับ ตัวนี้เนื่องจากที่ซื้อมาเพราะสเปคมันแรงมาก คือแรงกว่าตัวที่ใช้เป็นประจำนี่อีก อันนี้พูดเฉพาะ CPU นะครับ notebook ตัวนี้ก็คือ อ้าว อันนี้มันอยู่ข้างหน้ามัน <laughs> นี่ เจ้า VivoBook 14 นิ้วนี่เองนะครับผม CPU แบบ Ryzen 7 เลยนะครับ เริ่มต้นด้วยตัวนี้น้ำหนักตัวอยู่ที่ 1.75 โลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็บางเฉียบเฉียบเฉียบเลยนะ ที่ชอบเนี่ยก็คือระบายอากาศในช่องเล็กนิดเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็ระบายดูดลมเข้าจากข้างล่าง แล้วก็มาเป่าออก ที่บริเวณจอนะครับ คีย์บอร์ดมี ไฟนะครับ ซึ่งปรับระดับได้นะครับ คุณภาพของจอก็คือเป็นจอ resolution ขนาด Full HD เป็น IPS ด้วยนะครับ มุมมองภาพกว้างถึง 178 องศาทำให้เวลา ดูภาพดูอะไรเนี่ย สีก็จะไม่มีเพี้ยนและสีก็สวยด้วยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ จะมี USB 2 ช่อง แล้วก็มี card reader เป็น Micro SD card นะครับ การทุกวันนี้ก็ใช้กัน มากขึ้นละ ตั้งแต่เอาใส่ในโทรศัพท์ เอาใส่ใน กล้อง GoPro เอาใส่ใน Osmo เอาใส่ในโดรนอะไรพวกนี้ ก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้มี reader แบบ Micro SD มาแล้วนะครับ ฝั่งนี้กันบ้างนะครับ มี USB 3.0 นะครับ 1 ช่อง แล้วก็มี HDMI ซึ่งผมทดสอบแล้ว HDMI เนี่ยเป็น HDMI 2.0 เพราะว่าต่อกับจอ 4K ออกมานี่แบบได้เลยชัดเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็มี USB Type C ซึ่งตรงนี้เป็นพอร์ตการเชื่อมต่อเฉยๆนะครับ ไม่ได้เป็นพอร์ตที่เอาไว้ชาร์จ หรือว่าต่อออกจอได้ ซึ่งพิสูจน์มาแล้วนะครับ เรื่องของคีย์บอร์ดก็หนึบๆดีนะครับ มันก็อารมณ์แบบว่าบางๆนิดนึงนะ เวลาจิ้มลงไปมันก็ดึบๆดึบดีนะครับ Wi-Fi ก็เป็น Wi-Fi แบบ Wi-Fi เวอร์ชัน6 ด้วยนะใครโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าจอของตัว VivoBook กันเรียบร้อยแล้วนะ โอเคครับ AMD Ryzen 7 แรงแค่ไหน นี่เหรอ AMD Ryzen 7 นะครับ เมื่อ benchmark ออกมาแล้วเนี่ย คะแนนในการ render งานมากถึงนะครับ 88% ของความพอใจคนที่ใช้ การ์ดจอเป็นการ์ดจอ on board เนาะ Radeon ของ AMD นะ ผมก็ไม่ค่อยเล่น AMD เท่าไหร่ โอเค ก็เป็นการ์ดจอคุณภาพทั่วไปใช้เล่นเกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ SSD เป็น SSD แบบ NVMe เลยนะครับ ให้ความจุมาถึง 500 กิกเลยนะครับ เร็วแค่ไหนลองดู เขียนอ่านอยู่เท่านี้เลยนะครับผมก็ถือว่าน้อยไปนิดนึง ถ้าเกิดว่าจะให้ดีเนี่ย อัตราในการเขียนข้อมูลน่าจะเยอะกว่านี้ น่าจะเกินพันนะ แต่มันก็ได้แค่นี้เองได้ 600 กว่า ผลการทดสอบของ Geekbench นะครับ ได้ทั้งหมดอยู่ที่ 12290 นะ Operating System เป็น Windows แท้นะครับ Windows 10 Home นะครับ Free Single Language เห็นไหม RAM นะครับ ให้ RAM มา8 GB ความเร็วของบัสอยู่ที่ 3,200 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานของ notebook ใหม่ทุกวันนี้แล้วนะครับ อีกซอฟต์แวร์หนึ่งที่เขาให้แถมมาก็คือตัว McAfee นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ Antivirus เป็นซอฟต์แวร์ Firewall ครับ ให้มาฟรี อันนี้ก็ตลอดชีพเหมือนกัน เครื่องนี้มี Windows แท้ให้แล้วนะ มี Microsoft Office แถมให้ฟรีด้วยตลอดชีพ เพียงแค่คุณสมัคร Microsoft Account นะครับ เขาจะเอา key นะครับจากในเครื่องเนี่ยไป Register ให้สามารถใช้ Microsoft Office ได้ โดยไม่ต้องหาซื้อที่ไหนเลย ดีไหมเห็นไหม แบตเตอรี่ เขาเคลมว่าสามารถทำงานได้ถึง 9 ชั่วโมงนะครับ แต่ที่ผมทดสอบแล้วก็ถือว่าใช้ได้ อยู่ประมาณ 4-6 ชั่วโมงนะครับ ลำโพงล่ะ เสียงดีไหม เดี๋ยวเราลองฟังกันเลย
ปลอบใจตัวเอง
ก็พอฟังได้นะ
ว่าฉันมาไกลเกินย้อนไป
จะเอาแบบ ใสมากๆต้องแบบว่า
แทบไม่ไหว
อย่างเงี้ย
แต่น้ำตายังไหลอยู่
ทัชแพดของเขาเนี่ยนะครับ ก็ ทำจากพลาสติกแต่มีความ ทัชแบบลื่นเลยนะครับ แล้วก็มีความด้าน เวลาเอามือข้อมือเนี่ยกดที่คีย์บอร์ดเนี่ย ความผิดพลาดที่อุ้งมือจะไปโดนใส่ทัชแพดมันเนี่ยไม่ค่อยมีอันนี้มันเป็น ไฮไลท์เลยนะ เพราะว่าปกตินี่เรามักจะเจอปัญหากันอย่างนี้บ่อยๆ เรื่องของกล้องบ้างล่ะ เป็นไงบ้าง กล้องก็เป็นกล้องลักษณะเป็น กล้องแค่ระดับ HD เนาะ 720 ก็ทั่วไปนะครับผม ทดสอบอัดวิดีโอดูด้วย เพราะว่าตั้งแต่ได้มายังไม่ได้ทดสอบใหม่เลย ฮัลโหล 1 2 3 ดังไหม
อัดวิดีโอดูด้วย เพราะว่าตั้งแต่ได้มายังไม่ได้ทดสอบใหม่เลยฮัลโหล1 2 3 ดังไหม
เฮ้ย ไมค์เสียงดีนะ ถ้าใครแบบ ซูมอย่างเงี้ยทำงานอะไรเงี้ยครับ
ลองดูนะ
ทีนี้ก็มาถึงเรื่องการทดสอบประสิทธิภาพมันกันแล้วนะโปรแกรมที่ใช้เป็นโปรแกรม Filmora นะครับ โปรแกรมตัดต่อวิดีโอ ตอนนี้ ครับ ตอนนี้มันเปิดโหมดให้ใช้ความสามารถของการ์ดจออะไรเงี้ยเต็มที่ เปิดโปรเจกต์ใหม่ ใส่ไฟล์เข้าไปดูนะครับ โอเค เอาพวกนี้นะครับ ว่า editing a smaller proxy โอเค ก็คือเขาว่ารู้ว่าไฟล์มันเป็นไฟล์ 4K ขนาดใหญ่ เขาก็จะทำ proxy นะครับ ครับ
ไอ้เหี้ย
นี่ล่ะ
พายเรือครั้งแรกนะครับ
พายเรือครั้งแรก
เคยพายเรือฮะครั้งแรก บอกอะไรกูตอนนี้
โอเค ทีนี้มาลองทำสีดูนะ เนี่ยพอดูเต็มจอนี้ไม่ได้แล้วนะครับดูเต็มจอนี่
อันนี้น่ากลัวกว่าสัตหีบ น่า กลัวกว่านี้
กระตุกเลย
เขตอภัยทานเลยครับ พบเห็นปรับ20,000ครับ อ่ะ ลอรี่เรียบ
เดี๋ยวก่อนไม่ลงไม่รีแล้วมึงออกไปจากตรงนี้ก่อน
ก็นี่ไงเดี๋ยวตรงไปนี่ก็ไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
โอเค ลองเอาไฟล์เข้ามาใส่อีกหน่อยสิ กับภาพนะครับแปะสีอะไรเงี้ยลองใส่เอฟเฟกต์ดู ดูว่ามันจะ preview ออกเลยไหม ออกอยู่
ไปเรียนครั้งแรกนะครับ
คือที่ชอบอย่างหนึ่งคือจอมันสวยมาก เนี่ยจอถึงแม้ว่าความสว่างมันจะน้อยกว่า notebook เกรด gaming ไปสัก นิดหนึ่งนะครับซึ่งความสว่างของเขาเนี่ยในสเปคเขาบอกว่าอยู่ที่
เฮ้ยที่นั่งนี่มันสุดท้ายของเรือแล้ว
250 nit แต่ว่า gaming เนี่ยอยู่ที่300 nit ต่างกัน 50 นะครับ
นี่ ฟัก
ใจเย็นนะมันจะชนข้างหน้า
ลอง render ดูดีกว่า render เป็น 4K นะครับได้ไหม เห็นไหม 4K เปี้ยง ดูมันใช้ CPU เป็นไง โอ้โห CPU วิ่งครับวิ่งเต็มนะครับ ก็คือ Export ค่อนข้าง จะช้านิดนึงนะครับเพราะว่า สังเกตว่า ตัวการ์ดจอไม่ได้ใช้งานเลยในการ Export CPU ล้วนๆก็คือตอนนี้ลองทดสอบวิดีโอ 4K ที่ยังไม่ได้ทำสีนะครับ มีข้อมูลสีมหาศาล ถ้าเกิดว่ารันเป็นซีรีส์สัก 5 นาทีเป็นมีการคัดเยอะๆเนี่ยหรือว่ามีหลายกล้องเนี่ยผมว่าไม่น่าจะไหว เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นไฟล์ประเภท Full HD อะไรเงี้ย น่าจะได้ นี้เรามาสรุปข้อดีข้อเสียของไอ้ notebook ตัวนี้กันดีกว่านะครับผมข้อดีก็คือ notebook ตัวนี้ให้ CPU ที่ มีความแรง คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปมากเลยนะครับ test ดูแล้วยังแรงกว่า CPU ใน notebook ที่ใช้งานอยู่นะครับ test ดูแล้วคะแนนเยอะกว่า i7 9750 เนี่ยมันเป็นไปได้นะครับมัน เพราะว่าใช้ CPU Ryzen ละสมัยนี้เนี่ยใครๆก็ใช้ AMD Ryzen นะครับ น้ำหนักก็เบานะครับ แบตเตอรี่ก็นานนะครับเพราะว่าอย่างว่าเนาะมัน มันไม่ได้มีการ์ดจอใหญ่ๆไว้เล่นเกมไง ตัดการ์ดจอใหญ่ๆออกไปนะครับ จอภาพสวยนะครับ มุมมองกว้างมากเป็นจอ IPS เห็นไหม สวยมาก สีก็แม่นด้วย แต่ยังไม่ได้ calibrate ดูนะ น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า 95 นะครับ ถ้าจะให้เดานะครับ ต่อไปมาดูข้อเสียกันบ้างนะครับ รอบๆ มันเป็นรอยนิ้วมือง่ายนะครับ เพราะว่าวัสดุทำจากอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็พ่นสีด้านด้วยไง มันก็เลยเป็นรอยนิ้วมือง่าย แต่ก็เช็ดออกง่ายเช่นกันนะครับ คีย์บอร์ดที่ให้มามันพิมพ์ไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พิมพ์ได้ มันออกไปในแนวคีย์บอร์ดที่มีไว้สำหรับแท็บเล็ตอะไรประมาณนั้นนะเพราะอาจจะเป็นเพราะเครื่องมันเบาก็ได้นะ แรมกับฮาร์ดดิสก์ที่ให้มาเนี่ยจะไม่สามารถอัปเกรดได้ เขาจะมี built-in กับบอร์ดมา เพราะว่าต้องการความเบาบางนะฮะ ก็เลยไม่มีสล็อตให้อัปเกรดแรม ไม่มีสล็อตให้อัปเกรดฮาร์ดดิสก์ เพราะฉะนั้นในฮาร์ดดิสก์นี้ก็ต้องใช้ให้เพียงพอนะครับ 512 กิก ส่วนแรมให้มา 8 กิกครับ ตัวเครื่องนะครับ เอาไปนั่งชิวๆร้านกาแฟ นี่มันก็จะดูดีไม่หยอกเลยถูกไหม เจ้าจอ 14 นิ้ว ถือว่าโอเคเลยนะ ถือว่าใช้งานได้นะครับ ถ้ารู้สึกว่าเล็กไปก็ต่อจอแยกได้ถึงขนาด 4K เพราะเป็น HDMI 2.0 ครับผม ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามแฟนเพจของ dclubfoto แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แล้วก็ Subscribe ดูคลิปใน YouTube ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ